สวัสดีค่ะ ใครที่กำลังมองหารถเก๋งราคาถูกผ่อนสบายๆ แนะนำเป็นเจ้าคันนี้เลยนะคะ เป็นเจ้า Mitsubishi Attrage เครื่องยนต์ 1,200 cc นะคะ ตัว GLX ปี 2018 กันเลยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาชมข้างหน้ากันนะคะ ข้างหน้าของเขานะคะจะเป็นสีแดงนะคะ สวยเดิมโรงงานเลยนะคะ มาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมโลโก้ Mitsubishi นะคะ สวยกริบเลยนะคะ และไฟหน้าขาวกริบเลยนะคะ และมาพร้อมชุดไฟ daylight นะคะ และมีสเกิร์ตด้านหน้าให้นะคะ สวยเดิมมากๆเลยค่ะสำหรับเจ้าอีโก้คาร์คันนี้นะคะ ส่วนด้านข้างรถจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ ยางของเขานะคะจะเป็นยางขนาดขอบ 15 นะคะ แถมล้อแม็กแต่งซิ่งให้เลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ คุณลูกค้าและชุดไฟเลี้ยวที่หูกระจกและด้านข้างของตัวรถนะคะ เรียกได้ว่ายังสวยกริบเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ เดี๋ยวเราไปชมด้านท้ายรถกันนะคะ ในส่วนด้านท้ายของตัวรถนะคะ ไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะ มาพร้อมโลโก้ Mitsubishi Mirage นะคะ สวยเดิมเลยนะคะ ขาวๆสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าส่วนท้ายรถของเราสามารถเปิดได้นะคะ สามารถเก็บของได้กว้างขวางเลยนะคะ คุณลูกค้า เรียกได้ว่าล้อเดิมยางอะไรยังอยู่ครบเลยนะคะ อยู่ครบแม่แรงอยู่ครบนะคะ สวยเดิมทุกจุดเลยค่ะสำหรับเจ้าคันนี้ ใครที่กำลังมองหาอยู่แนะนำเลยนะคะ ในส่วนภายในรถของเรานะคะ จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ และกระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ สามารถพับไฟฟ้าได้นะคะ ในกระจกด้านข้างทั้งสองข้างนะคะ ส่วนเครื่องเล่นของเรานะคะ จะเล่น วิทยุ USB บลูทูธ CD ได้หมดเลยนะคะ คุณลูกค้า คันนี้แอร์เย็นฉ่ำแน่นอนค่ะ ส่วนเกียร์นะคะจะเป็นระบบเกียร์ธรรมดานะคะ หัวเกียร์แต่งซิ่งนะคะ และเบาะผ้าของเขานะคะจะเป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานเลยนะคะ เบาะผ้าสีดำนะคะ คุณลูกค้า ภายในกว้างขวางเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องเครื่องกันต่อนะคะส่วนเครื่องยนต์ของเรานะคะจะเป็นเครื่องยนต์ Mitsubishi นะคะ 1,200 cc นะคะ มาพร้อมระบบเบรก ABS นะคะน็อตมาร์กเดิมยังอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ คานเดิมสวยๆค่ะ มาพร้อมแผ่นกันความร้อนอยู่ครบนะคะมอก.อยู่ครบนะคะ คานสวยๆเม็ดอาร์คสวยๆเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้เรียกได้ว่าใหม่กริบแน่นอนค่ะสำหรับเจ้าคันนี้ใครที่กำลังมองหาอีโก้คาร์อยู่แนะนำเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหารถอีโก้คาร์อยู่นะคะ แนะนำเป็นเจ้าคันนี้เลยนะคะ เป็นเจ้า Mitsubishi Attrage นะคะ เครื่องยนต์ 1,200 cc ตัว GLX นะคะ ปี 2018 เปิดตัวราคาที่ 179,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ หรือผ่อนเพียง 3,400 บาทเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้า บริการนะคะจะมีบริการฟรีค่าจัดค่าโอนพรบภาษีนะคะ และบริการส่งฟรีถึงหน้าบ้านให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจโทร 0812386699 ค่ะ วันนี้พี่ตุ้มลาค่ะ สวัสดีค่ะ